กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอลิส <laughs> รายการที่อะไรรายการอลิสมึงจะบ้าเหรอเอาไหมเอาไหมนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอลิสนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในกับ omegleTV นะครับซึ่งซึ่งเป็นเอ่อคล้ายๆเหมือนแอปเอซ่านะครับเพราะว่าตอนนี้แอปเอซ่ามันไม่มีแล้วในเอ่อ ในแพลตฟอร์ม พี ซี นะครับแต่ถ้าในโทรศัพท์ก็ยังมีอยู่ก็คือไอตัวนี้ก็จะมาแทนนะครับมาแทนเอซ่าแต่คือ ผมไม่รู้ว่าจะมีคนคุยกับผมหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอประมาณสัก ยี่สิบไลค์อะ ไม่รู้กูจะได้สาวกลับมาหรือเปล่าพวกมึงรอดูแล้วกันว่ากูจะหล่อแค่ไหน ฮัลโหล อุ้ยสวยแล้วไม่ต้องไม่ต้องหวีเราก็สวยแล้ว เห็นหวีผมไง จะไปเรียนเหรอหรืออะไรหรือเพิ่งกลับมา
เพิ่งเพิ่งเพิ่งไปโรงเรียนเสร็จ
แต่ผมหวีมั่งได้ปะ
วีหนูวีหนูสวยกว่า
เฮ้ย ยอดแล้วคุณคนคนหวีก็สวยกว่าด้วยใช่ปะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
พี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ พี่มีแฟนแล้วเหรอ
ไหนแฟนอ่ะ
ข้างหลังอ่ะ ไม่มีอ่ะ
อ๋ออยู่อ๋อรู้แล้วอยู่นี่ไง
พูดไปงั้นแหละหนู หนู
มันคือความอ่อนไหว กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทับใจในจิตใจ
หาตัวตั้งนานไปเรียกหันไปข้างหลังไม่เจออะ มันหน้าแดงยังอ่ะ <laughs> ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพัดค่ะ
ชื่อพัด
ชื่อที่รัก
เออที่รักของผมมาใช่ปะ เกินเหตุ
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ให้เราเราบอกก่อนมาเดี๋ยวเราบอกก่อน
สิบสอง
ผมสิบเอ็ด
ไม่หนูสิบสิบหกสิบหก
แน่ใจ สิบหก
แน่ใจดูบัตรประชาชนได้
สิบหกเกิด สิบหกเกิดพศอะไร
สี่เก้า พี่อายุเท่าไหร่
ให้ดาวผมอายุเท่าไหร่
ไม่บอก ประมาณยี่สิบต้นต้น
ต้นต้นนี่เท่าไหร่
ยี่ยี่สิบสี่
ทำไมถึงคิดว่ายี่สิบสี่อ่ะ
ไม่รู้ก็เดาเอาอ่ะ
ยี่สิบสาม
อุ๊ยพลาดไปปีเดียวเอง กับกีตาร์นี่จะร้องเพลงให้ฟังเหรอ
อุ้ยขอใครไม่รู้
เอา จะฟังไหม
อยู่กับเพื่อนเหรอ
ขอสักเพลงได้ปะ
อยู่กับเพื่อนเหรอ
ใช่
ทำไมต้องอยู่กับเพื่อนอ่ะ
เอ้าเอาแล้วไม่อยู่กับเพื่อนเลยหนูไปอยู่กับพี่ก็ได้
ในนั้นก็รู้ว่าเธอไม่ได้คิดมากไป ถ้าว่าเธอไม่มีใจ ฉันก็คงต้องถอยไป
ได้นะพูดมาอย่างนี้ได้นะ <coughs> ชอบฟังเพลงอะไรอะ
รักแท้
รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุง ใช่ไหมใช่เพลงนี้ไหม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอลมสักคันแต่ว่าถึงเมื่อเขา
อีมอน กำลังสั่งถ่ายคลิปกันหนึ่ง
กันก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยไปเขาก็ถามชื่ออยากสุขไหม ลองหุบลมในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันกระทบตาเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝน บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อยู่แค่ นี้ นี้เอง เคยฟังเปล่า
ร้องแบบนี้ เลย
คือเพลงอะไรอะ รู้ป่ะคือเพลงอะไร
เพลงทรายปะ ไม่ใช่
อยากเล่นทรายเหรอถามจริงอะร่มสีแดง
สีเทา
อ๋อเหรออ๋อโทษทีโทษทีลืมชื่อพัดใช่ไหม
อุ๊ยจำชื่อไม่ได้งอนแล้ว
เอาชื่อพัดไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
พัดที่ใช่แฟนเราเปล่าวะ
ไม่บอก
นึกไม่ออกเหมือนกันนะ น่าใช่มั้ง
หยอดเก่งเกิ
เอ้า
น
รู้ว่าผมชื่ออะไร
ไม่รู้ก็พี่ไม่บอก
อ่า ผม ผมชื่อไมค์ครับ ทำไมอ่ะมันแปลกตรงไหนอ่ะ
ที่ว่าสาวมากเลยนะ
เอาจริงๆชื่อไมค์จริง
ชื่อไม้ก็ชื่อไม้
อืมชื่อพัดก็ชื่อพัด
<laughs>
ทำไมมันมันมีอะไรมันมีอะไรฮะมันมีอะไร
ก็ไม่มีก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแต่มีใจใช่ไหม
อืมนิดนึง
เป็นไรอ่ะกินกินมะเขือเทศเหรอหน้าแดงอ่ะ
ปัดบัตร
<laughs> ชอบเหรอชอบเพลงนี้เหรอ
ไม่ก็ฟังไปเรื่อยอะ
เนี่ยร้องไห้แล้ว
ไม่มันก็มีเพลงที่ชอบอยู่แต่แบบเออ
หมายถึงชอบเพลงใช่ไหม
พี่พี่ก็พี่ไม่ ชอบพี่อะ
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอ
เฉย เขินเลย เขินเลย เขินเลย
เขินหนู
ใช่
<laughs>
เอ้ย
อยากฟังพี่ร้องเพลงทุกวันนี้ต้องทำไงอะ ร้องก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ขอวาร์ปได้ไหมอยากได้วาร์ปอะ
ไอจีเหรอ
หายตัวเลยนะ
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
ถ้าวาร์ปนี่หนูหา ถ้าถ้าวาร์ปนี่หนูหายแล้วนะหายไปเลยอะ
หายไปไหนอะ
หายไปอยู่ในใจพี่อะ
เธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้า แสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้น
เอ้ย
ไอจีก็ได้เอาไอจีมาก็ได้ไอจีมาก็ได้เนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูหาว่าไง อุ๊ยไอ้เหี้ยไม่พี่เขาก็เห็นหมดแล้วดิ
เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ
อุ๊ยเห็นอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรเปล่า
ไม่เห็นเราเก็บหมดแล้ว
อืม
มึงว่าใช่ไหมเออนี่ไงใช่ละนี่เลยอันนี้เลย
ชื่อใครอ่ะเฟซใครเอ้ยไอจีใครเหรอ
ของหนูเอง
ใช่เปล่า
ใช่
ไม่ใช่ของคนอื่นนะ
ของหนู
ขัดคนนี้ข้างๆว่ะแม่งเฮ้ย
เกิน
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อะไร
อันนี้นี่อยู่ห้องเพื่อนหรือห้องตัวเองอ่ะ
ห้องเพื่อน
แล้วมันไม่กลับห้องตัวเองอ่ะเดี๋ยวพากลับอ่ะ
มารับดิ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราต้องเจอกันอีก
มันเนี่ย
วันไหน
พูดงี้ทุกคนก็ไม่เจอทุกคน
เออ
อ้าว เราจะเจอในไหนก็ไม่รู้นะ
วันที่ วันที่วันที่สามร้อยหกสิบหก
เผื่อเราจะเจอกันในแอปแอปหนึ่ง
จะรอนะจะรอวันนั้น จะรอวันนั้น
ไม่ได้
ไม่รู้
อ๋อกูรู้ละ
ไม่ดีกว่า
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไปดีกว่า
คุณไอจีวะ
อืม จะรอวันที่เจอกันนะ
ใน จะ
อืม
เอ่อมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรแดงๆ
อ๋อนี่นี่
มันจะเป็นแอปอะไรแดงๆอะไรนะ
อ๋อเอออืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไว้มาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับก็ ถ้าน้องดูอยู่ก็ขอโทษด้วยนะพอดีว่า เราก็จีบน้องอยู่อะ โอเคเดี๋ยวไว้ไว้เจอกันครับ
ในนั้นก็รู้ว่าเธอไม่ได้คิดมากไป ถ้าว่าเธอไม่มีใจ ฉันก็คงต้องถอยไป